เนี่ย บอกใครไม่มีใครเชื่อ ถ้าใครกินปลาทูขอประทานโทษ ถ้าเอาหัวจะทิ้งโดยไร้สาระขอบิณฑบาตเอามา อาตมาชอบฉันของไม่มีราคา แต่ของนั้นมีคุณค่ามหาศาล ยอมกินของ ที่ไม่มีคุณค่าแต่มีราคาแพงมันต่างกันตรงนี้เข้าใจไหมคะ ถ้าจะขายอาหารมาปรึกษาหลวงพ่อก่อน ว่าควรจะตั้งร้านอาหารตรงไหนอาตมาจะเสนอแนะซื้อซื้อรถสาย ซื้อรถสายเลย ผัวคันเมียคัน ผัวขายก๋วยเตี๋ยวน้ำ เมียขายน้ำ แล้วก็ใส่ไปด้วยกันภาษีไม่ต้องเสียเลย สรรพากรก็ตามไม่ทัน ใส่ไปในหมู่บ้าน เดี๋ยวก็กินติดใจใส่ไปแล้วซื้อแกลก็อันแป๊ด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  ถ้าแกลไม่มีมาเอาก็ดิ่งไป จะให้ระฆังลูกใหญ่ไป แขวนที่รถแล้วก็ตีเม่ง เม่ง เชิญจ้าก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยเม่ง รับรองคนซื้อมากมาย นี่มาสองวันนี่ ให้เขาแนะนำไปขายเขาขายแล้วนี่หมู่บ้านในกรุงเทพบอกหลวงพ่อโทรมา หลวงพ่อค้าขายดีจริงๆแหมไม่ได้หลับไปนอนก๋วยเตี๋ยวขายดีมาก ขายดียังไงฉันเอาเสน่ห์ที่หลวงพ่อมา ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวนะคนกินเนี่ยก็ติดใจ คนกินน่ะติดใจมากเสน่ห์นี่สำคัญ ใครอยากได้ไหมถ้าอยากได้มาขอ แต่ไม่ไม่ไม่กระจายข่าว ปิดเป็นความลับสุดยอด แล้วภรรยาก็ขายน้ำน้ำนี่มันแพงกว่าน้ำมันแล้วบอกให้ขายมาต้องสิบปีไม่เคยขายขาย บัดนี้บริษัทน้ำรวยมาจาก แล้วโยมก็ใส่ไปด้วย แล้วก็เมงเมงแล้วก็ยิ้มไปด้วย แล้วก็ร้องเพลงด้วยสนต้องลมแหวนประดับก้อย แล้วสายไปด้วยร้องไปด้วยเดี๋ยวคนมามุง ถ้าใครไม่มีร้านค้ามาที่นี่ จะออกตามค่ารถสายให้ ถ้าหากว่ากิจการดีซื้อรถปิกอัพ รถปิกอัพ เดี๋ยวนี้เขาลือกันมาก เปิดตูดราคาแพงแล้วบอกเอ๊ะเปิดตูดราคาราคาถูก เปิดตูดอะไร เปิดตูดราคาถูกเชิญได้ เรานึกว่าตูดเราหรือตูดใคร ตูดรถ เปิดแล้วก็ขายของ มาสองวันนี้หลานสาวเขาไปขาย วันยังค่ำเลย ขายร่มได้สองคัน กำไรคันละหกบาทสองคันที่สองบาท พอค่าเช่าไหม ขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่าเชื่อ ขายก๋วยเตี๋ยว แต่ผัดไทยได้สักคนหนึ่งเอา พอเสร็จแล้วสายต่อไป เดี๋ยวคนซื้อเยอะแยะ หนึ่งภาษีไม่ต้องเสีย ได้เงินซ่าเลย รวยไม่ไม่มีรู้ตัวนะ นี่ถ้าโยมจะตั้งร้านขายอาหารโปรดกรุณามาเอาสตังค์ที่ไปซื้อรถ ขายก๋วยเตี๋ยวน้ำ เดี๋ยวจะบอกให้ สูตรก๋วยเตี๋ยวน้ำอยู่ที่นี่ แล้วก็หากว่าถ้าไม่ถนัด ทอดปลาต้องโกเลย ได้ชงโอวัลตินขาย รู้จักปลาต้องโกไหม ทอดแล้วกรอบชาเลย มืดค่ำแล้วยังกรอบ สูตรนี้ไม่มีใครมีที่วัดอัมพวัน พูดไปแล้วอย่าไปพูดที่อื่นไม่ได้เพราะปิดเป็นความลับ เดี๋ยวก็จะกระจายข่าวไปหมดเดี๋ยวโยมจะขายไม่ดี เข้าใจคำนี้ไหมเนี่ย นี่พูดอย่างนี้นึกว่าอาตมาโกหก ไม่โกหกหรอก บอกให้เขาไปรวยมาหลายเจ้าเนี่ยลงทุนน้อยได้กำไรมากไม่มีใครเอา ชอบไปลงทุนมากได้กำไรน้อย วันนี้ก็หมดเวลาแล้วขออนุโมทนานะ ตั้งใจเจริญกรรมฐานแก้ปัญหาชีวิต เจริญกรรมฐานสร้างฐานะให้ดี ทำให้ร่ำรวยสวยดีมีปัญญามีลูกก็รวยสวยเก่งคือกรรมฐาน มีโรคร้ายโรคมะเร็งหรือจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บอันใดท่านจะต่อสู้ตลอดไปชีวิตท่านจะกลับฟื้นคืนดี ขอให้ตั้งใจทำด้วยความดีอันนี้ รับรองชีวิตท่านจะอยู่ยงคงที่ตลอดกาลประวัติศาสตร์มีลูกก็จะดีหมดทุกคน สามีภรรยาเคยทะเลาะวิวาทกันเคยระหองระแหงกันกลับร้ายกลายดีหมด อยู่ที่ใจเมตตา สามีเมตตาต่อภรรยาภรรยาก็ซึ้งซึ้ง ความดีมีปัญญากับสามีของตนสามีภรรยาก็รักกันดีมีปัญญา จะได้เป็นเพื่อนคู่คิดมีคู่บ้านกันโลกดีมีปัญญาจะทำอะไรก็เงินไหลนองทองไหลมาสมปรารถนาทุกประการ ขออนุโมทนาสาธุการแก่พี่น้องทุกคน ไม่มีอะไรดีเท่าพระกรรมฐาน เป็นบริหารงานที่ดีที่สุดเป็นการปกครองตนปกครองตัวปกครองครอบครัวได้ดีที่สุดไม่มีการทะเลาะวิวาทกันคือกรรมฐานคือเมตตา ไม่มีการที่จะแส่ปลูกสร้างด้วยการอกุศล ไม่มีอิจฉาริษยากันแต่ประการใดมีแต่ให้มีแต่ช่วย ท่านจะไม่ม้วยมรณาชีวิตท่านจะยั่งยืนถึงเก้าสิบปี เป็นกุศลบุญญาศีอายุยืนแล้วก็ ไม่หลงลืมแต่ประการใด คนที่ไม่หลงลืมอายุยืนนั้นหนึ่งอารมณ์ดี มีเมตตา สองคนนั้น ไม่โกหกตัวเองไม่หลอกตัวเอง ไม่โกหกคนอื่นและไม่หลอกคนอื่น ตั้งสัจจะด้วยมั่นคงรับรองคนนั้นอายุเก้าสิบกว่าก็ยังไม่หลงลืมเหมือนโยมจันทร์ ที่บ้านเสนาวัดเจ้าแปด จะต้องไปเทศในวันต่อไปนี้ ตายด้วยด้วย หัวใจล้มเหลวอายุเก้าสิบเก้าปี ไม่เคยหลงลืม คนที่ไม่หลงลืมคือไม่โกหกตัวเอง มีสัจจะเมตตาสามัคคีมีวินัยรับรองอายุยืน หนึ่งคืออารมณ์ดีพระกรรมฐานถ้าอารมณ์ดีมีปัญญา จะอายุยืนไม่แก่ เกินการไม่การเกินควรสมส่วนด้วยกาลเวลา แล้วก็ไม่โกหกตัวเองไม่โกหกคนอื่นทำให้ไม่หลงลืม ไม่หลงไม่ลืมอะไรทั้งหมด ตายจากโลกไปก็ไปด้วยสติปัญญานี่คือพระกรรมฐาน ชีวิตท่านจะไม่แลนแค้นจะมีแปลนแผนผังแน่นอน ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน ขอทุกท่านจงเจริญยศเจริญอากฐานเจริญหน้าที่การงาน เจริญด้วยหน้าที่การงานรับผิดชอบตัวเองตลอดกาลประวัติศาสตร์ชีวิตท่านจะรุ่งโรจน์โชตนาการเงินไหลนองทองไหลมาสมปรารถนาที่หวังตั้งใจมาทุกท่าน ทุกท่านจงเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขาภละปฏิภาณนาสารสมบัติ นึกคิดสิ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยกันทุกรูปทุกนามณโอกาสบัดนี้เทอญ